ขอบคุณ AI มื้อนั่นล่ะเจ้าค่ะเนาะระบบเพิ่นทางระบบ AI เพิ่นที่ช่วย ดันคลิปเป็นกำลังใจให้มื้อละ10วิว20วิวแม่นบ่ค่ะพี่น้องบอกกับพี่น้องทีละ3นาทีก่อนก็เป็นกระแสเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นมีกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะว่ามีคลิปลงก็เอาก็ดีล่ะ <laughs> เห็นบ่ค่ะเนาะมันเสียงจากคือเก่าล่ะ ปกติก็สิเปิดบ้านหลังๆปีที่แล้วเนาะเปิดบ้านหลังๆ อันก็สิอันเฮ็ดงานไปนำดดีก็สิบ่อยากเปิดบ้าน สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้องปายสุขุสุขคนนะสำบายดีมีสุขกันทุกคนค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยแต่งทรงผมใหม่กันเด้อพี่น้อง ไม่ได้เปิดบ้านดอกจ้าแต่ว่าหันกะทำแน่พี่น้องแต่ว่ากะ ลงคลิปไปแน่เรื่อยๆค่ะพี่น้องลงคลิปไปแน่เรื่อยๆ ค่ะไปทงไฮ่ทงนากับบ่มีนิดเนาะพี่น้องเนาะเปิดแน่พี่น้องแต่ว่ากะ ลงคลิปไปแน่เรื่อยๆค่ะพี่น้องลงคลิปไปแน่เรื่อยๆค่ะไปทงไฮ่ทงนากับบ่มีนิดเนาะพี่น้องเนาะเปิด มื้อละ10วิว20วิวเขาแล้วเนาะค่ะเนาะแล้วภาพแน่บ่สีแน่บ่ดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็บ่พอคนหายจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องก็ทักทายเปิดบ้านค่ะ มาเว้ากันสู่ กันมาทักก็ทักทายเปิดบ้านค่ะ มาเว้ากันสู่ กันมาทักก็ทักทายเปิดบ้านค่ะ มาเว้ากันสู่ กันมาทักฟังคลิปคนผู้หายที่เว้าจนจบเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปที่เป็นกำลังใจแรงดันเชียร์มาตลอดเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณยู ขอบคุณ IAI มื้อนั่นล่ะเจ้าค่ะเนาะระบบเพิ่นทางระบบ AI เพิ่นที่ช่วย ดันคลิปเป็นกำลังใจให้มื้อละ10วิว20วิวแม่นบ่ค่ะพี่น้องก็สิบ่บอกหลายยายห่างดอกเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อหน้าเบื่อตากันจะฟ้าวเบื่อเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่เสียงจากคือเก่าล่ะ ปกติก็สิเปิดบ้านหลังๆปีที่แล้วเนาะเปิดบ้านหลังๆ อันก็สิอันเฮ็ดงานไปนำดดีก็สิบ่อยากเปิดบ้านหน่อยเรียกยอดวิว <laughs> บ่ได้เปิดบ้านโดนแล้วพี่น้องคิดฮอดพี่น้องคือเก่า วันนี้มาทักทายเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้องปายสุขุสุขคนนะสำบายดีมีสุขกันทุกคนค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยแต่งทรงผมใหม่กันเด้อพี่น้อง ไม่ได้เปิดบ้านดอกจ้าแต่ว่าหันกะคันอันเฮ็ดคลิปกับเฮ็ดบ่มีพี่น้องบ่มีคลิป เลยอาศัยลงคลิปเอาจักหน่อยเนาะค่ะ บ่มีเวลาอันว่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะจะฝ่าเบี้ยฝ่าว่ากัน ครีเอเตอร์จำเป็นอีหลีค่ะพี่น้องทั้งเลี้ยงลูกน้อยก็รอให้พระเอกน้อยมันอันพระเอกน้อยอันเขากล้องได้จักหน่อยก่อน ระบบ AI เพิ่นสิลืมหน้าลืมตาเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะคุณ AI ลืมข่าวลืมข่าวเนาะค่ะพี่น้อง ได้ยินเสียงจักคือเก่าแล้วพี่น้องค่ะได้ยินเสียงจักคือเก่าแล้ว ปกติก็สิเปิดบ้านหลังๆปีที่แล้วเนาะเปิดบ้านหลังๆ อันก็สิอันเฮ็ดงานไปนำดดีก็สิบ่อยากเปิดบ้านบ้านบ่ได้แน่ เวลาลงคลิปอัดคลิปอันเวลาอยากว่าพบในคลิปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พบในคลิปเอาเฮ็ดงานไปนำเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานไปนำเนาะ พูดงานก่อน บ่ได้เบิ่งท้ายกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเฮ็ดงานไปนำโอ้แสงกับพับ ขอโทษขออภัยนะคะดีในห้องเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง ในห้องเฮ็ดงานยืนยันตัวตนให้อายเราเบิ่งหน้าเบิ่งตา สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้องปายสุขุสุขคนนะสำบายดีมีสุขกันทุกคนค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยแต่งทรงผมใหม่กันเด้อพี่น้อง ไม่ได้เปิดบ้านดอกจ้าแต่ว่าหันกะเปิดบ้านบ่ได้แน่ เวลาลงคลิปอัดคลิปอันเวลาอยากว่าพบในคลิปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พบในคลิปเอาเฮ็ดงานไปนำเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานไปนำเนาะ พูดงานก่อน บ่ได้เบิ่งบ่ผู้ดีคือเพิ่นดอก ก็คิดว่าของว่าผู้หายเกินไปเนาะค่ะพี่น้องบอกมวนบอกหัวหัวหวนไปเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะที่มาทักทายเปิดบ้านค่ะ มาบอกกันสู้ กันมาทักอากาศ เฮ็ดงานโดนโดดเด้เนาะค่ะพี่น้อง มาทักทาย เอาหน้าเอาตาออกกล้องจักหน่อยนะคะพี่น้อง เอาออกกล้องจักหน่อยเห็นกระตาดูเดียงซะก่อนนะคะพี่น้องเนาะ ยืนยันตัวตนให้พาย AI เบิ่งกันเด้อพี่น้อง นี่เสียงจากคือเก่าแล้ว ปกติก็สิเปิดบ้านหลังๆปีที่แล้วเนาะเปิดบ้านหลังๆ อันก็สิอันเฮ็ดงานไปนำดดีก็สิบ่อยากเปิดบ้านก็ทักทายเปิดบ้านค่ะ มาเว้ากันสู้ กันมาทักก็สิบ่เว้าหลายยายห่างดอกเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อหน้าเบื่อตากันจะเฝ้าเบื่อเด้อค่ะพี่น้องคะอัน เฮ็ดคลิปก็เฮ็ดบ่มีพี่น้องบ่มีคลิป ก็เลยอาศัยลงคลิปเอาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ บ่มีเวลาอัน เสียงจากคือเก่าแล้ว ปกติก็สิเปิดบ้านหลังๆปีที่แล้วเนาะเปิดบ้านหลังๆอันก็สิอันเฮ็ดงานไปนำดดีก็สิบ่อยากเปิดบ้านหน่อยเรียกยอดวิว บ่ได้เปิดบ้านโดนแล้วพี่น้องคิดฮอดพี่น้องคือเก่า วันนี้มาทักทายเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณ AI มื้อนั้นล่ะเจ้าค่ะเนาะระบบเพิ่นทางระบบ AI เพิ่นที่ช่วย ดันคลิปเป็นกำลังใจให้มื้อละ10วิว20วิวแม่นบ่ค่ะพี่น้องน้อยเรียก ยอดวิว บ่ได้เปิดบ้านโดนแล้วพี่น้องคิดฮอดพี่น้องคือเก่า วันนี้มาทักทายเนาะค่ะเนาะ เปิดบ้านบ่ได้แน่ เวลาลงคลิปอัดคลิปอันเวลาเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณ AI มื้อนั้นล่ะเจ้าค่ะเนาะระบบเพิ่นทางระบบ AI เพิ่นที่ช่วย ดันคลิปเป็นกำลังใจให้มื้อละ10วิว20วิวแม่นบ่ค่ะพี่น้องจักหน่อยกัน ระบบ AI เพิ่นสิลืมหน้าลืมตาเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะคุณ AI ลืมข่าวลืมข่าวเนาะค่ะพี่น้อง ได้ยินเสียงจากคือเก่าแล้วพี่น้องค่ะก็อยากผ่านคือเพิ่นอยู่ดอก ก็ของก็ยากยากดอกพี่น้อง ค่ะเนาะ บ่ได้เปิดบ้านเปิดทีละ3 นาทีก่อนค่ะเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ว่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะจะฝ่าเบี้ยฝ่าว่ากัน ที่เตอจำเป็นอีดีค่ะพี่น้องทั้งเลี้ยงลูกน้อยก็รอให้พระเอกน้อยมันอันพระเอกน้อยอันเขากล้องได้จากว่าพบในคลิปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พบในคลิปเอาเฮ็ดงานไปนำเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานไปนำเนาะ พูดงานก่อน บ่ได้เบิ่งว่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะจะฝ่าเบี้ยฝ่าว่ากัน ที่เตอจำเป็นอีดีค่ะพี่น้องทั้งเลี้ยงลูกน้อยก็รอให้พระเอกน้อยมันอันพระเอกน้อยอันเขากล้องได้กะ เฮ็ดงานโดนโดดเด้เนาะค่ะพี่น้อง มาทักทาย เอาหน้าเอาตาออกกล้องจักหน่อยนะคะพี่น้อง เอาออกกล้องจักหน่อยเห็นกระตาท้ายกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเฮ็ดงานไปนำโอ้แสงกับพับ ขอโทษขออภัยนะคะดีในห้องเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ ในห้องเฮ็ดงานยืนยันตัวตนให้อายเราเบิ่งหน้าเบิ่งตาฟังคลิปคนผู้หายดูเอาจนจบเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปที่เป็นกำลังใจแรงดันเชียร์มาตลอดเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณยุ่หน่อยเรียก ยอดวิว บ่ได้เปิดบ้านโดนแล้วพี่น้องคิดฮอดพี่น้องคือเก่า วันนี้มาทักทายเนาะค่ะเนาะ เปิดบ้านบ่ได้แน่ เวลาลงคลิปอัดคลิปอันเวลาหน่อยเรียกยอดวิว บ่ได้เปิดบ้านโดนแล้วพี่น้องคิดฮอดพี่น้องคือเก่า วันนี้มาทักทายเนาะค่ะเนาะ จักหน่อยกัน ระบบ AI เพิ่นสิลืมหน้าลืมตาเนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะคุณ AI ลืมข่าวลืมข่าวเนาะค่ะพี่น้อง ได้ยินเสียงจักคือเก่าแล้วพี่น้องค่ะมาค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้องปายสุขุสุขคนนะสำบายดีมีสุขกันทุกคนค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยแต่งทรงผมใหม่กันเด้อพี่น้อง ไม่ได้เปิดบ้านดอกจ้าแต่ว่าหันกะมาค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อก็ทักทายเปิดบ้านค่ะ มาเว้ากันสู้ กันมาทักก็ทักทายเปิดบ้านค่ะ มาเว้ากันสู้ กันมาทักมันเสียงจักคือเก่าแล้ว ปกติก็สิเปิดบ้านหลังๆปีที่แล้วเนาะเปิดบ้านหลังๆอันก็สิอันเฮ็ดงานไปนำเดี๋ยวนี้ก็สิบ่อยากเปิดบ้านว่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะจะฝ่าเบี้ยฝ่าว่ากัน ที่เตอจำเป็นอีดีค่ะพี่น้องทั้งเลี้ยงลูกน้อยก็รอให้พระเอกน้อยมันอันพระเอกน้อยอันเขากล้องได้ว่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะจะฝ่าเบี้ยฝ่าว่ากัน ที่เตอจำเป็นอีดีค่ะพี่น้องทั้งเลี้ยงลูกน้อยก็รอให้พระเอกน้อยมันอันพระเอกน้อยอันเขากล้องได้อันเฮ็ดคลิปกับเฮ็ดบ่มีพี่น้องบ่มีคลิป ก็เลยอาศัยลงคลิปเอาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ บ่มีเวลาอัน เพราะว่าอยู่นี่ก็ทำงานแน่เนาะค่ะเนาะบ่มีเวลาไปเอาคลิปเล่นคลิปแน่ก็ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง จั่งซี้ล่ะจะถึงเพราะว่าอยู่นี่ก็ทำงานแน่เนาะค่ะเนาะบ่มีเวลาไปเอาคลิปเล่นคลิปแน่ก็ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง จั่งซี้ล่ะ จะถึงจะบ้านบ่ได้แน่ เวลาลงคลิป อัดคลิป เวลาอยากมาพบในคลิปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พบในคลิปเอาเฮ็ดงานไปนำเด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดงานไปนำเนาะ พูดงานก่อน บ่ได้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ มื้อละ 10 วิว 20 วิวก็เอาแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วภาพแน่บ่สีแน่บ่ดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็บ่พ้อคนหายจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง บ้านบ่ได้แน่ เวลาลงคลิป อัดคลิป เวลาบ้านบ่ได้แน่ เวลาลงคลิป อัดคลิป เวลาอยากฟังคลิปคนผู้หายที่เว้าจนจบเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่รับชมคลิปที่เป็นกำลังใจแรงดันเชียร์มาตลอดเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคน ขอบคุณยืดบ้านบ่ได้แน่ เวลาลงคลิป อัดคลิป เวลาบ่ผู้ดีคือเพิ่นดอก ก็คิดว่าก็ของว่าผู้ฮ้ายเกินไปเนาะค่ะพี่น้อง บอกม่วน บอกหัว หัวหวนไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่รับเสียงจากคือเก่า ปกติก็สิเปิดบ้านหลังๆ ปีที่แล้วเนาะ เปิดบ้านหลังๆ ก็สิเฮ็ดงานไปนำ เดี๋ยวนี้ก็สิบ่อยากเปิดบ้าน ก็สิบ่เว้าหลายยายห่างดอก เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อหน้าเบื่อตากัน จะฟ้าวเบื่อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มันเสียงจากคือเก่า ปกติก็สิเปิดบ้านหลังๆ ปีที่แล้วเนาะ เปิดบ้านหลังๆ ก็สิเฮ็ด